ไป
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย ไอ้วิน มึงอย่าทำอะไรกูเลยนะเว้ยมีอะไรเราคุยกันได้นะเว้ยเพื่อน
เฮ้ยอย่าดิ้นเยอะนะเว้ยเดี๋ยวถ้าล่วงลงไปหมดสนุกเลยนะ
ผาผีผลักเนี่ยใครตกลงไปก็กลายเป็นฆ่าตัวตายกันทั้งนั้นจะเขียนจดหมายลาตายว่าไงดีวะ ผิดหวังจากเจ้านายติดหนี้การพนัน หรือว่ารู้สึกผิดเลยต้องฆ่าตัวตายวะ
ไอ้วินมึงเป็นทนายด้วยมึงต้องใช้กฎหมายดิวะมึงอย่าทำอะไรกูเลยนะเว้ยมึงให้กูไปขึ้นศาลกูก็ยอมแล้ว
มึงฆ่าลุงกู มึงจะให้กูใช้กฎหมายกับมึงเหรอคนอย่างมึงอ่ะ ต้องเจอศาลเตี้ยแบบกู
โอเคกูยอมแล้วกูยอมแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะเป็นเพราะนายกโอลาเป็นคนสั่งกู
มึงพูดใหม่อีกทีดิ
ก็กูบอกว่านายกโอลาเป็นคนสั่งให้กูทำไง
กูไม่เชื่อ
กูมีคลิปอยู่ในโทรศัพท์ถ้ามึงไม่เชื่อมึงเปิดโทรศัพท์กูดูได้เลยอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเปิดเลย
เจอไหมเจอไหม
อย่าทำอะไรกูเลยนะเว้ยอย่าฆ่ากูเลยนะเว้ย
กูไม่ฆ่ามึงให้เสียมือหรอกคนที่จะฆ่ามึงอ่ะ คือโอลาน
มึงพูดใหม่อีกทีดิ
ก็กูบอกว่านายกโอลาเป็นคนสั่งให้กูทำไง เฮ้ย วิน ทำอะไรของมึงวะไอ้วิน
บายบาย
ว้าว เฮ้ย
หนีให้รอดนะจ๊ะ
เฮ้ยกลับมาก่อน
ดังตุ๊บ
กลับมาปล่อยกูก่อนไอ้วิน ไอ้วินมึงกลับมาช่วยกูก่อน ไอ้วิน วินมึงกลับมาก่อน ไอ้วิน ไอ้วิน